สวัสดีค่ะลุงนะคะ หลายคนกำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ใช่ไหมคะ ท้องผูกถ่ายยาก ท้องอืดท้องเฟ้อถ่ายเหลว มีกลิ่นตัวมีกลิ่นปาก เป็นสิว ผิวหน้าหมองคล้ำอยู่ใช่ไหมคะ ลุงก็มีทางออกให้ค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูแลตัวเองให้ดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยนี่เลยนะคะไฟโบติกค่ะ ตัวนี้นะคะไฟโบติกที่มีคุณสมบัติในการดีท็อกลำไส้ และมีส่วนประกอบสำคัญหลักๆของไฟเบอร์ สารสกัดจากธรรมชาติ และ Prebiotic นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของระบบการปรับสมดุลของลำไส้ และยังช่วยเสริมสร้างจุลินทรีย์ที่ดี ส่งผลดีต่อระบบทางเดินอาหาร และก็ระบบขับถ่ายนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ หลีกเลี่ยงการเป็นมะเร็งลำไส้ด้วย และยังเสริมสร้างประสิทธิภาพให้กับวีไลทำหน้าที่ดูดซึมสารใยอาหารที่ดีๆเข้าสู่ร่างกายนั่นเองนะคะ เรามาลองทานกันเลยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ละลายในน้ำเปล่านะคะ ที่อุณหภูมิปกตินะคะ ที่ไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ จะเป็นรสส้มนะคะ นะคะ ก็ละลายแล้วนะคะรสส้มนะคะ ไม่มีสารตะกอนตกค้างนะคะ ตรงนี้มาชิมกันเลยค่ะวันนี้ค่ะ รสส้มหวานทานง่ายนะคะ ลุงขอแนะนำนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ทานวันละ1ซองก่อนนอน ต่อเนื่อง 30 วัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ให้ไฟโบติกค่ะได้ปรับ สมดุลของระบบลำไส้นะคะ แล้วก็เพื่อให้ทุกคนค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย